กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นโอกาสดีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขกับคุณยายครับผม คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีมีตัวเลขเด็ดๆจากไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่อง พอเที่ยงก็เลยมาติดตามให้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะลองเบิ่งครับเป็นแนวทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นแนวทางกับบ่แน่คุณยายบอกงวดแรกอาจจะเข้าสามตัวหรือว่าสองตัวตรงๆเลยก็เป็นไปได้ฉะนั้นแล้วเฮาบ่หลายยายห่างครับท่านผู้ชมไปเบิ่งไปชมไปฟังจากปากคุณยายพร้อมกันว่าคุณยายฝันดีฝันดีแนวใดเคยได้เลขตัวใดเด็ดๆเนาะครับผมเนาะไปครับท่านผู้ชมไปเบิ่งไปชมไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผมเนาะ
ยายฝันว่า
กราบสวัสดีครับ คุณยายกราบสวัสดีครับ
ค่ะ อันฝันว่ายายฝันว่าไปหาหอยยายไปหาปลายายก็ได้ปลาได้หอยยายก็ย่างไปเรื่อยๆลุยน้ำไปน้ำเก็บหอยไปน้ำ
ค่ะ
ยายก็โค้งกลับมาไปหอดพูนเขาป่าเขาดงไปไหนล่ะ
ค่ะ
เขาผ้าเขาดงไว้
ก็ไปเห็น ไปเห็นผู้เฒ่าสองคน เพิ่นอยู่กระท่อมน้อยๆเพิ่นว่า ตายแล้วได้ผู้เฒ่าสองคน
อ๋อคนคนเสียชีวิตแล้ววันสันษา
แม่นเสียชีวิตแล้ว
อืม
เอ้าตากับยายขึ้นมาอยู่นี่ เอ้า เจ้าตายแล้วเจ้าขึ้นมาอยู่นี่ อยู่นี่ตัวข่อยมาปลูกกระท่อมอยู่นี่ยายว่าละว่าตากับยายนี่บัดนี้ก็โค้งกลับมา เก็บหอยหาปลามาต่อบัดนี้ปิงก็เลยมาจับขายายสองตัว
ยายไปผู้เดียวบ่ครับ
ไปกับหลาน
โอ้ไปกับหลาน
ไปกับน้องลี่นี่ล่ะ
ค่ะ
ไปกับน้องลี่โค้งกลับมาบัดนี้มาเห็นยาคู่นั่นเพิ่นตีคอกงัวงัวเพิ่นบักหลายตัวห้าตัวงัวเพิ่น
ครูบานั่น
แม่นยาคู่อยู่วัดน่ะ
อืม
เอ้ายาคู่คือซื้องัวหลายตัวแท้โอ้ยซื้อมากักตุนไว้งัวมันมีราคาเพิ่นว่าตัวละจักบาทล่ะยาคู่ตัวละแสนเพิ่นว่า
โอ
วันนี้เพิ่นเอาเฮ็ดเกียน
้
เพิ่นเฮ็ดเกียนไว้
เฮ็ดล้อเกียน
แม่นเพิ่นเฮ็ดไว้สิสงวน อันวัตถุโบราณเพิ่นว่า
โอ้ เพราะว่ามันกะ
ยาคู่อยู่วัดน่ะ
เพราะว่ามันกะบ่ค่อยมีคนสงวนไว้เนาะ
บ่เพิ่นว่าเพิ่นสิสงวนไว้ก็นั่งถามยาคู่อยู่หั่นก็ไปเบิ่งหอนงัวได้งัวมีแต่ตัวงามๆโอ้ยเฮ็ดซะเพิ่นกำลังสร้างเกียนอยู่เพิ่นฮอดแต่แล้วอันนั้นมัน
อืม
ก็เลยอันถามเพิ่นว่าสิเฮ็ดไว้ถ้าขี่บ่ยาคู่บ่แล้วเฮ็ดไว้ถ้าเบิ่งซื่อๆนี่ติเพิ่นว่าข้อยก็เลย มาขึ้นมาบ้านโค้งมาเฮือนแล้วมัน
ครับ
มาหเรือน จั่งมาเอาปูเอาหอย ออกเทออกจั่งมาเห็นปิงอยู่ขาปิงจับมานำ
โอ้ปีงนั่นจับตั้งแต่อยู่หนองพุ่นจนมาฮอดบ้าน
จับไอ้น้องน่ะมาฮอดบ้านนี่แล้ว จับเบื้องนี่ตีสองตัวหั่นอยู่นี่ปิงขาบ
บ่แม่นเลือดแดงที่คืงพุ่นบ่เต็มขาพุ่นบ่
โว้ยชักผู้แนวข่อย <laughs> ในฝันข่อยจนไหลอยู่ในพ่อใหญ่ตัวปลุกข่อยพ่อใหญ่แล้วว่าอีหยังอีหยังเป็นอีหยังเอ้าข่อยฝันข่อยว่า
อ
ค่ะ
คือห้องคักืแท้ห้องตัวปีงกัดข่อยข่อยย้านข่อยว่าไผล่ะเอาออกให้ไผสิอันเอาออกอีหลีก็แล่นหนีจากข่อยได้
ม
ในฝันข่อยนั่นยังว่า
อ่าในฝัน เอ้ามันเป็นอิหยัง
เออบัดนี้ข้อยก็ ถูไปถูมาปีงจนคูออกอันบ่เห็นเจ้าของ
แม่นอยู่บ่เห็นเจ้าของมันจักสี่ล่ะครับบ่เห็นเจ้าของมันอยากมานำ
มันเป็นหัวหยัง
แสดงว่าเลขตัวนี้อยู่กับยาย
แม่น
เพราะว่าปลิงเกาะตั้งแต่หนองมาแต่ฮอดบ้าน
แม่น
มันคล้ายๆขึ้นคือพ่อแหยมน่ะนะที่ว่าปีนกอแขนเพิ่นน่ะเห็นบ่
อืม
แต่
มัน
ก็ข่อยจนฮอดเรือนได้ปิง
ว่าอันนี้อันนี้กอขา เราเราบอกว่างวดนั้นเราว่าอีหยังก็คือเลขแปดอีหยังแปดสามตกลงมาเป็นแปดศูนย์อีหยังอะนะ
แปดสองเจ็ดสอง
เออแปดเอออีหยังนั่นล่ะ
แต่ว่า
เจ็ดสาม
ข่อย
บ่แปดแปด
ไปเจ็ดสอง
ไผสิคิดคือข่อยอะข่อยว่าแปดยังได้กับเจ็ดเนาะ
โอ้คุณยายนี่ว่าแปดยังแม่นบ่
แปดแปดกับเจ็ดนี่ยัง
เดี๋ยวหนูขอถามความเห็นคุณยายหน่อยค่ะ
อืม
คันแม่นยายตีเป็นตัวเลขนี่ยายสิจับจุดหม้องใดแล้วก็ตีเป็นตัวใด
ยายยายสิจับจุดแปดห้าห้าแปดกับสองแปดเพราะว่าปิงสองตัว
โอ้ปิงสองตัว
ค่ะ
โอ้สองข้าวปีข้าวตัวใหญ่ๆสองตัวพุ่น
แม่น แม่น
เลือด
แล้วแปดห้าคุณยายนี่ได้มาจากไสคะ
ยายสิแปลว่าปิงนี่เป็นแปด
ค่ะ
ตีนยายนี่มันสิเป็นห้าเพราะว่ามันอยู่งามตีนยาย
โอ
โอ้
อยู่งามตีนครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
อยู่งามตีนงาม
แล้วผู้เฒ่าที่ว่าคุณยายไปพ้ออยู่เถียงนาอยู่หม้องทุ่งนาน่ะค่ะ คุณยายรู้จักเพิ่นบ่
รู้อยู่คนใกล้ชิดเลาตาย
โอ้ เป็นคนรู้จักเนาะค่ะเนาะ
อืม
รู้จักกันอยู่ แต่ว่าเพิ่นน่ะเสียชีวิตทั้งสองคนแล้ว
แม่น แม่นเสียชีวิตทั้งสอง
อื มเพิ่นได้บอกหยังกับยายก็
มีแต่ถามเพิ่นว่า เจ้าคือมาอยู่นี่ข้อยก็มาปลูกตูบอยู่นี่ข้อยบ่ได้อยู่หม้องเก่าเลาว่า
อื
ข้อยเลยย้ายมาอยู่นี่หม้องใหม่เลาว่า
ม โอ
ค่ะ
้
อืมอันที่ข้อยเคยไปนะพู้นฟากน้ำซอดพู้นเดะข้อยไปบ่ไกลหนึ่งเดะ
ครับ น้ำซอสนี่ก็เป็น
แม่นข้อยไปแต่พี้ล่ะข้อยจนไปฮอดน้ำซอดข้อยก็โค้งมาวัด มาเห็นยาคูมีงัวข้อยก็เลยเข้าไปถามเพิ่น <laughs> ฝันข้อยนั้น
ค่ะ
ฝันยาวอีหลีได้ยังว่าข้อยว่าโอ้ย
แต่แต่บ่ปันกันยังได้ไปหาหน่อไม้หน่อมีเนาะแม่เนาะ
อืม
แต่แต่หนูถือว่าก็ถือว่ามีหม้องที่ว่าจับจุดได้ชัดเจนเนาะค่ะยายเนาะ
แม่น
ปลิงเกาะขามาตั้งแต่
มาตั้งแต่
อืม
หนอง
พุ่นตั้งแต่ไปหาหนองโอ้ไปหาปลาอยู่หนองพุ่นเนาะ
อืม
ตั้งแต่นอนตั้งแต่หนองจนฮอดบ้านเจ้าของ
ฮอดบ้านพี้แหล้วปิงข้อย
เลือดเต็มขาแล้วลองมึงตี
ปิงกับ
บักไก่หนึ่ง
ปิงกับแปดสองตัวเนาะค่ะคุณยายเนาะแล้วก็หมองงามตีน
อืม
คุณยายก็ตีเป็นห้ากับแปดนะคะท่าน
แม่น
ก็บอกง่ายๆมันจับอยู่หลังตีนนั่นล่ะ
ผู้ชม
แต่มันอยู่ซอกอยู่ซอกแต่ภาษาไทยก็ว่าอยู่ซอกนี่เนาะอยู่ซอกหลืบตีนนี่
แม่น อืม ปีนข่าวสำหน้ายังก็ซักอยู่ว่าซั่น
ขาก็หาอยู่แหล้ว
จ้ะ
แม่นตีนก็หาอยู่แล้วมีหานิ้ว
อืมข้าก็หาแหละ ข้อยก็ว่าหาน่ะเนาะไปถึง
แต่ว่าแต่ว่าคันแม่นแปดสองกับอ่าแปดห้าที่ยายตีนี่ยายมักสุดใด
สองแปดห้า
ยายก็มัก อืม
แบบ
แปดสองกับแปดห้านี่แหล้ว
โอ้มักสำคัญ
โอ้มักมักพอๆกันเนาะค่ะเนาะ
มัก ขั้น
ห่วยขจับใส่
ขั้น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 ยะคู่นี่แล้วเป็นเจ็ดได้นะเสื่อง
แม่นบ่
แมนอาจารย์นี่เป็นเจ็ดข้อยฝันเห็นยามใดเป็นเจ็ดได้
ห่วย แสดงว่าสิเป็นเจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดสองยังสิบ่
บ่
หรือ
จังว่า
ซั้นก็
จังใด
ค่ะ
อาจจะเป็นสามตัวมั้งคะคุณยาย
แต่ว่าฝันเห็นเรายามใดเลขมีเจ็ดได้อีดี
จังว่านั่นแหล้วคันเป็นเลขสามตัวก็สิเป็นเจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดสองยังสิบ่
งัวนี่สิเปเป็นหยังเปเป็นสี่บ่
ง่วนี่เป็นสี่ยาย
แม่นค่อยค่อยก็วางกันล่ะ
ง่วนี่สี่
ก็ซั้นก็ต้องมีเป็นเจ็ดสี่คุณยายเนาะค่ะเนาะ
อืม
อ
แม่นื
ม
เป็นเจ็ดสี่
แม่คู่นี่เป็นเจ็ดอยู่แล้วล่ะ
แปดห้าแปดสองเจ็ดสี่นี่เนาะ
อืมแล้วหมอก็ฝันเห็นเพิ่นสุดนั่นเพิ่นยังว่า
อื ม
เอาคือบ่ซื้อ
แต่ว่าแต่ว่าเว้าส่วนตัวคุณยายนี่ยายจะมักเป็นแปดสองแปดหาหลายกว่าเจ็ดสี่บ่
อืม แม่น
เพราะว่ามันมาน้ำเจ้าของเนาะ
แม่น แม่น
มันอาจจะเป็นจังสั่นได้เพราะตัวเลขอยู่น้ำคุณยายนี่ล่ะเพราะว่ามันจับปิงจับมาตั้งแต่หนองสาพุ่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เอาฝันต่อวีกเด้
เหมือน โอ้ฝันแต่ต่อวีคพุ่น
แม่น
อื
แล้วยายอายุเท่าใดล่ะคะ
ม
หกสิบแปด
หกสิบแปด
หกสิบแปดนะคะเนาะ
หกแปดอะไรก่อยใกล้สิฮอด
หกสิบแปดปีเด้ออายุของคุณยายเพื่อว่าท่านใด
ใกล้สิใกล้สิฮอดเจ็ดสิบอะไร ยังอีกสองปีสามปีตอนนี้
เพื่อว่าท่านใดอยากเพิ่นอยากหูจัก อายุคุณยายเนาะหกสิบแปดปีครับผม คุณยายเราอายุหกสิบแปดปี
ก็ ลองนำไปพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับความฝันของคุณยายนะคะกะคันแม่นท่านผู้ชมท่านใดนะคะอ่ามักตีตัวเลขนะคะ
อืม
ฟังความฝันไปนำมักตีไปนำก็ลองเอ่อคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนะคะท่านผู้ชมเนาะเผื่อสิว่าสิได้เป็น
ว่ามันจะเป็นตัวใดจังสันบ่
แนวทางให้กับท่านผู้ชม FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคันแม่นเลขของคุณยายนะคะ ที่คุณยายเราจากความฝันแล้วก็ตีตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ ก็จะมีเป็น 82 85 แล้วก็74 นะคะท่านผู้ชมเนาะเลข 3 ชุดนะคะบ่หลายนะคะท่านผู้ชม
อายุหกสิบแปดบอกเพิ่นนำแน่
บ่หลายนะคะ อายุ 68 ปีนะคะท่านผู้ชมสำหรับเอ่ออายุของคุณยายนะคะบัดเทื่อไผถามมาเนาะค่ะเนาะกับเป็นเลข
อืม
3 ชุดนะคะคันแม่นความฝันของคุณยายนะคะ 3 ชุด
คุณยายเคยบอกพอเที่ยงอยู่งวดก่อนเพราะว่ามันมันจะมีแปดแม่นบอกงวดงวด
แม่เนี่ยเจ้าบ่เอาข้อยก็ว่ามีแปดอืมเจ้าบ่เอาข้อยยังว่าจักสิจังมาเอาให้หยังบ่พากันซื้อข้อยก็ยังว่าเนี่ย
เนาะ เพิ่นบอกเลขวิ่งนะครับท่านผู้ชมว่าเออบ่เที่ยงคือบ่วิ่งเพิ่นว่าน่ะเที่ยงคือบ่วิ่ง
ข้อยว่ามันมีมันมี
บ่เที่ยงเลยว่าบ่เที่ยงบ่มักเลขวิ่งมันได้น้อย
อืม
แต่ว่ากาบ่แน่ได้อครับ
มันมีอีดีเห็นบ่ล่ะ
กาแม่นอยู่ก็เป็น 18
ข้อยก็บอกเจ้าตัวข้อยยังว่าซื้อแปดหนึ่งแปดสองข้อยว่า
แม่นบ่ก็ยายว่าอยู่เนาะ
อืม
แต่ว่าตัวนี้คันแม่นไผไผไปจัดนี่ก็ขึ้นลงนำเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะล่องอ่าขึ้นบนลงล่างเบิ่ง
อืม
ข้อยก็ว่าเจ้าสิได้เลยของข้อยบอกเจ้าคากปันข้อยว่าเจ้าได้จั่งซี้ได้ได้หรือบ่ได้วะคือมีดถาวะข้อยว่าข้อยจมข้อยก็ว่าแปดหนึ่งแปดสองตัว
นะคะ
พอเที่ยงกับเรื่องเพื่อกันครับท่านผู้ชมเพราะว่ามาเอาตั้งแต่ต้นวีคผมเนาะมาเอาน้ำคุณยายมานั่งสัมผัสเพิ่นอยู่นี่
อืม ข้อยก็บอกลูกข้อยอยู่ลูกข้อยก็บ่ถือนำข้อยได้
อะ แม่นอยู่ครับแปดหนึ่งแปดสองมันจะสั่นล่ะครับยามบ่มีดวงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมันบ่มีดวงเฮาเก่างวดนี่งวดใหม่
อืม เมื่อก่อนนี่ก็ก็ก็คิวอยู่ได้ข้อยฝัน
แม่น
อืม
ครับผมเนาะงวดนี้ครับ ผมของคุณยายเพิ่นบอกครับ ผมเพิ่นว่าฝันว่าปีงจับขาเพิ่นไปหาอยากหากินน้ำหนองน้ำนะ
ตอนตอนนั้นข้อยก็ฝันว่าได้ปลาเป็นคู่นั่นเด้ข้อยก็ยังว่าแปลเป็นแปด
ความเป็นจริงคุณยายเพิ่นก็ไปหาอีดีนั่นล่ะครับผมเนาะแต่เพิ่นฝัน ปีงข้าวสองตัวตัวบักใหญ่จับตีนมาเลือดเต็มไอซาอาซาครับมาหอดเฮือนเนาะเพิ่นแปลให้เป็นแปดสอง
เจ้านั่นที่บ่พากันเอาให้มันได้ ข้อยบอก
พอปีงสองตัว
บ่เชื่อข้อย
ถ้าแปดหานี่ก็เพราะว่าปีงก็เป็นแปดตีนก็เป็นหานะครับเพิ่นก็เลยแปลให้เป็นแปดหาเจ็ดสี่จะมีเลขอยู่สามชุดครับผมอีกชุดหนึ่งมันจะเป็นอายุของคุณยายก็คือหกสิบแปดปีครับผมเนาะ
เอาลืมเขียนไอ้
เป็นหกสิบแปดปีครับผมนี่ครับ
เออบ่
เป็นเลขของคุณยาย
บ้าเขียนเอาคักๆมันคือบ่ได้ข้อยก็ว่า
เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาเพื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบชุดใดก็ลองพิจารณาเองเนาะแต่ว่าส่วนตัวของคุณยายเพิ่นบอกว่าเพิ่นมักเป็นแปดสองกับแปดห้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่นะว่าก็มันก็เป็นแปด แปดหาของยายเนาะ ก็จะเป็นเลขชุดแปดสองแปด
แปดสองกับแปดห้าครับผม
เอาให้มันได้เด้อวิกนี่
งวดก่อนเพิ่นก็บอกพอเที่ยงอยู่หรอกว่าเพิ่นว่าแปด
สวย
มีแน่นอนเพิ่นบอกให้ซื้อแปดหนึ่ง
คุณยายเจ้าของความ
ก็บอกซื้อแปด
หนึ่งแปดแปดสอง
ฝันก็ต้อง
หนึ่งแปด
สองแปด
หลายๆ
สองแล้วชุดก่อน
แต่ว่าพอเที่ยงกะ บ่ได้มักเนาะนะมันมันบ่มักก็คือว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองเบิ่งครับงวดนี้ลองเบิ่งอีกครั้งหนึงครับผมเนาะกับคุณยายซ่อนครับผม
ตัวเงินอีหม่ำมันเอาไปแล้วมัน
ไผมักกระจัดคัดไก่เมืองเพื่อความสนุกสนานครับผมครับสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel เราขอบคุณคุณยายครับผม
ครับ
ขอบคุณคุณยายที่ให้ความฝันดีๆที่เรียนมาแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับเนาะคลิปนี้พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับผม
เพิ่นมาอ่านหนังมันมีเลขหาตัวเดียว
ให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีครับผมเนาะโชคดีต้อนรับปีใหม่ไทยโชคดีต้อนรับสงกรานต์ครับผมเนาะ
เพิ่นเห็นเลขหาตัวเดียวโอเค เอามาคืนมันจะเอาคือบ่เอา
ว้ยมันเป็นต้อนรับสงกรานต์ไหมล่ะก่อนมันหลังสงกรานต์เนาะ
ว่าสิ
เอาก็ถือว่าให้โชคดีสมบูรณ์สุขคนละครับผม
เอาคือมีดข่อยถ่าจะบักเดิกนี่
ให้ถูกหวยลอยเบอร์ได้จับเงินแสนเงินล้านกันสมบูรณ์สุขคนนะครับเนาะคลิปนี้พระเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าไปละครับ
ข่อยนอนถ่าอยู่ประเทศ
นี่ละงวดก่อนก็มานั่งสัมภาษณ์กันอยู่นี่ละครับท่านผู้ชมคุณยายประเด็นอย่างดอกสดตอนนั้น
เก็บบักกวนบักพริก
เออปอกปอกอยู่หันแล้วพระเที่ยงก็นั่งสัมภาษณ์อยู่มันก็บอกอยู่แต่มันก็เลื่อมมันหลายมือ
ถามพ่อเฮาว่าอันเจ้าสิ.